สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ในช่องน้ำผึ้งซิสเตอร์ค่ะ ก็วันนี้เราจะนำของนะคะมา unbox กันเหมือนเดิม ของที่จะนำมาในวันนี้คือนี่เลยเครื่องปั๊มนมนะคะ เราซื้อเครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom นะคะ รุ่น Galaxy 2 ค่ะ ซึ่งตอนนี้น้ำผึ้งก็เตรียมตัวเตรียมของหลาย ๆ อย่าง นี่เลยจะโชว์ว่าตอนนี้ 7 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าของที่เราจะนำมา unbox กันวันนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย กล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่กรวยให้น้ำนมค่ะ เวลาเราปั๊มเสร็จบางทีเรายังไม่ล้างนะคะแล้วเราก็มาใส่กล่องนี้แล้วก็แช่เย็น ทาง Attitude Mom ก็ให้มาทั้งหมด 2 กล่องค่ะ ต่อมานี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นถุงเก็บน้ำนมค่ะ แต่เป็นถุงเก็บน้ำนมที่ สามารถเอาตัว connector ตัวนี้ต่อกับถุงเก็บน้ำนมนะคะ แล้วก็สามารถปั๊มลงถุงได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นถุงให้น้ำนมนะคะที่ต่อกับ connector นะคะ ขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเลย ก็ดูจากจุกนี้ 5 จุกนี้ 5 ถุงหนึ่งก็จะมี 10 ในกล่องนี้มี 20 ค่ะ เวลาปั๊มเราก็จะได้ปั๊มลงได้เลยง่ายสบายมาก ต่อมานะคะจะเป็น เสื้อคลุมให้นมค่ะ เป็นคอลเลกชันใหม่ ผ้าไหมสเปนนะคะ ก็มีความนุ่มสบายระบายอากาศได้ดี นี่ ตัวเองผ้าสีสวยมาก คือมันคลาสสิกอะ ดำทองขาวเนาะ ก็เนี่ยเลยอะคอลเลกชันเดียวกับ Galaxy 2 ของเราเลยนะคะ ดำทอง แล้วก็เนื้อผ้านี่นุ่มมากๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูเวลาปั๊มนมลูกจะเป็นยังไง สวยมากมายนะคะ แล้วก็ผ้านิ่มสบายมาก คลุมลงมาถึงข้างล่างนี้เลยนะคะ สวยสวย แล้วก็เวลาเราใช้เสร็จนะคะ เราก็เก็บใส่ถุงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อคลุมให้น้ำนมเหมือนกันนะคะ ทาง Attitude Mom ให้มาเพิ่มนะคะ ก็ตัวนี้เป็นผ้าคลุมให้น้ำนมก็บางเบานุ่มสบายระบายอากาศได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นผ้าพันคอสวยๆดูทันสมัยได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกระดุมอยู่ทางด้านหน้า แล้วก็คลุมให้นมน้องจะเป็นสีแบบพื้นๆ ไม่ได้ออกเป็นแบบแฟชั่นหรืออะไรมากมายเนาะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นแบบอย่างที่เขาบอกค่ะ เอาไว้เป็นผ้าพันคอได้ด้วย ตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่นะคะ ให้กระชับมากขึ้น ต่อมาสิ่งที่จะเลือกแกะนะคะ นี่เลยเสื้อในให้นมค่ะ เป็นของ Attitude Mom เลยนะคะ เป็นเสื้อในสำหรับปั๊มนม แถมมีตัวขยายนะคะ มาให้เพิ่ม ถ้าสมมติว่าช่วงหน้าอกเราขยายเพิ่มมากขึ้น ข้างหน้านะคะก็จะเป็นในลักษณะของเป็นรู เวลาเราใส่กลวยปั๊มนมไว้เนาะ แล้วเราก็ใส่เสื้อในทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบไว้นะคะ ทำให้เราดูไม่โป๊ด้วย แล้วเราก็ใส่ผ้าคลุมให้นมต่อเนาะ ผ้านิ่มยืดหยุ่นดีนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาตัวนี้เลย Easy Day Easy Day ก็คือเหมือนเครื่องปั๊มนมแบบ Free Hand ก็คือเราไม่ต้องมาคอยจับกรวยปั๊มนมไว้ ตัวนี้เราใส่ไว้ในเสื้อในนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปั๊มนมโดยที่เราเนี่ยพกพานะคะ ได้สะดวกเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ 1 กล่องนะคะ ก็จะมี 2 กรวยนะคะ แล้วก็มีสายต่อ เรียกว่าสายกรวยปั๊มนมนะคะ สายต่อก็จะมีมาให้ เดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวใน EP หน้าเนาะ ในส่วนของการใช้ Easy Day และต่อมานี่เลยนะคะ เป็นกระเป๋าคุมอุณหภูมิ เวลาปั๊มนมเสร็จก็ใส่น้ำนมของเรานะคะ ไว้ในกระเป๋านี้ได้เลย จะได้ควบคุมอุณหภูมินะคะ ไม่บูดไม่เสียก่อนเวลา ในส่วนของข้างใน จะเห็นได้ว่ากว้างขวางนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับเก็บของได้เยอะแยะมากมาย จะมีแบบซิปข้างนะคะ ให้ด้วยทั้งสองฝั่งเนาะ เวลาเราเอาไว้ใส่ขวดนมลูกนะคะ ก็จะได้ใส่ได้เลย หรือบางคนก็บอกว่าเอาไว้ใส่ทิชชู่เปียก หมายความว่าเวลาเราใส่ทิชชู่เปียกเข้าไปในกระเป๋านะคะ เราปิดซิปเสร็จปุ๊บ เวลาเราจะใช้นี่เลย แล้วก็หยิบนะคะ หยิบเอาทิชชู่เปียกด้านนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเหมือนกัน ด้านหน้าจะใส่ขวดนมตรงนี้ก็ได้นะคะ ใส่อุปกรณ์เครื่องปั๊มนมก็ได้นะคะ แล้วก็มีซิป จะบอกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวครบจบมาก มีที่ใส่ของเยอะแยะมากมาย คราวนี้เหลือตัวนี้เลย เครื่องปั๊มนม เดี๋ยวเรามารีวิวกันใกล้ๆชัดๆนะคะ แล้วก็รีวิวแบบหมดเปลือกเลยว่าตั้งแต่เริ่มแกะเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปดูค่ะ กล่องเขานะคะก็จะเป็นสีดำทองนะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะของแต่ละโหมด ถ้าโหมดอัจฉริยะนะคะ จะมี Expression Massage 2 in 1 นะคะ Double Frequency แล้วก็โหมดใหม่นี้คือน้องใหม่เลยคือ Spin นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ข้างกล่องนี้เลย ทาง Attitude Mom ให้สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดนะคะ หรือมีคำถามตรงไหนสงสัยก็สามารถแอด QR Code Line แอดได้เลย ว้าว เปิดกล่องมานะคะ ก็ยังคงความสวยงามในเรื่องของภาพลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ ก็ข้างในดำทองเหมือนเดิม ก็จะบอกรุ่นว่าเป็น Galaxy 2 นะคะ สวยงามมากนะคะ น้ำหนักเบานะคะ ทาง Attitude Mom นะคะ ในกล่องมีจุกให้นมมาด้วย เวลาเราปั๊มนมเสร็จ ก็สามารถที่จะเอาจุกนมนี้นะคะ ปิดกับขวดนมแล้วก็ให้น้องดูดได้เลย ต่อมาเป็นฐาน ในฐานรองนี้นะคะ คือมีความสำคัญมาก เวลาเราปั๊มนมเสร็จเราสามารถวางไว้ที่ฐานได้เลย กันนมหกนะคะ เพราะมีหลายครั้งที่เวลาเราปั๊มนมเสร็จแล้ว เราเผลอวางมือเผลอไปโดนนะคะ ก็อาจจะทำให้นมหกได้ ซึ่งถ้าน้ำนมเราหกนี่จะเป็นอะไรที่แบบเสียดายและเสียใจมากนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีสายปั๊มนมก็ให้มาทั้งหมด2สายนะคะ กรวยปั๊มนม กรวยปั๊มนมของทาง Attitude Mom เนี่ย ก็จะเป็นกรวยซิลิโคนสามารถรับเข้ากับทรงอกในรูปแบบทรงต่างๆได้เลยนะคะ ก็จะนิ่มมากแถมพร้อมกับฝาปิดนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและสิ่งสกปรกนะคะ เวลาเราปั๊มเสร็จ ปิดเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นขวดนมนะคะ หัวชาร์จนะคะจะเป็นแบบ USB Type C นะคะ ต้องใช้ที่ชาร์จของเขาโดยเฉพาะ โดยจะมีสติกเกอร์คำว่า Attitude Mom นะคะ จะได้ไม่หลงลืมไปใช้อันอื่น จะได้รู้เลยว่าอันนี้เป็นของตัว Attitude Mom เพราะว่ามันจะมีเรื่องขนาดของแบตนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปชาร์จกับอย่างอื่นไปชาร์จแล้วกำลังไฟไม่เพียงพอเนี่ย จะทำให้ตัวเครื่องนะคะ เสื่อมสภาพได้เร็วค่ะ เราจะมาทำการเปิดเครื่องนะคะ โดยการทัชสกรีนไปที่ปุ่มเปิดเครื่องค่ะ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าไฟจะขึ้นอยู่ที่รอบๆตัวเครื่องนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาไว้นะคะ ประมาณ 1 นาทีนะคะ ก็เพื่อให้เราเตรียมตัวในการเลือกโหมดปั๊มด้วยเช่นกัน ตัวไฟรอบๆนี้นะคะ จะสามารถเอาไว้ช่วยปั๊มนมช่วงกลางคืนได้ด้วย ทำให้มีแสงสว่างเพียงพอในการปั๊มนม ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบาอยู่ที่ 385 กรัม แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เพิ่มแบตเตอรี่จากเดิม 2,500 แอมป์เป็น 5,200 แอมป์นะคะ แต่ยังสามารถใช้เวลาชาร์จได้ 4 ชั่วโมงเท่าเดิม พัฒนาให้เสียงเบา แล้วก็ลดขนาดมอเตอร์ลงให้เบาลง ทำให้พกพาง่ายแต่ว่าแรงดูดเนี่ยสูงขึ้น จะเห็นได้ว่าถ้าสมมติเราเปิดเครื่องมาปุ๊บแล้วไม่ทำอะไร เดี๋ยวเครื่องจะดับไปเองโดยปริยาย นี่เลยนะคะ ก็จะดับไปในลักษณะแบบนี้ รุ่น Galaxy 2 จะมีสายนะคะ ที่รูปั๊มนะคะ รูเสียบจะมีทั้งแบบปั๊มเดี่ยวแล้วก็ปั๊มคู่ หลังจากนั้นก็จะมี Wall Charge Power Protection นะคะ ก็คือป้องกันกระแสไฟฟ้าที่ไม่รู้จักเนี่ย ตัดกระแสไฟฟ้าพวกนี้ออกเลย เพื่อที่จะทำให้เครื่องปั๊มนมเนี่ยไม่เสื่อมสภาพ โดยที่ใช้ตัวชาร์จนะคะ เป็นของ Attitude Mom เท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของเครื่องปั๊มนมเครื่องนี้กันเลยค่ะ การทำงานของเครื่องปั๊มนม Galaxy 2 นี้จะมีการทำงานทั้งหมด 2 มอเตอร์ จะแยกการทำงานโดยอิสระจะเห็นได้ว่าจะแบ่งโหมดเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นฝั่งขวานะคะ จากตรงนี้เนาะ มีปุ่มโหมดแยกการทำงานแล้วก็จะมีฟีเจอร์สวิตช์นะคะ สลับปั๊มแต่ละข้างโดยที่ไม่ต้องมาสลับปั๊มดูสังเกตเนาะ นี่ก็จะสลับไปสลับมา โดยไม่ต้องสลับเต้าไปให้วุ่นวาย เดี๋ยวเรามาดูโหมดการทำงานแต่ละโหมดกันนะคะ โหมดแรกจะเรียกว่า Expression Mode ค่ะ ปรับได้ถึง 7 ระดับนะคะ โหมดนี้จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำนม โหมดที่ 2 เรียกว่า Massage Mode ค่ะ ปรับได้ถึง 5 ระดับ จะช่วยนวดกระตุ้นและก็เพิ่มน้ำนม โหมดที่ 3 นะคะ เรียกว่า 2 in 1 Mode ค่ะ ปรับได้ถึง 7 ระดับ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของน้ำนมและลดการคัดตึงเต้านม โดยโหมดนี้ของเดิมจะกระตุ้น 5 ครั้งดูด 1 ครั้ง ตอนนี้ก็ปรับเป็นกระตุ้น 8 ครั้งดูด 1 ครั้ง จะช่วยให้น้ำนมของเราระบายได้ดียิ่งขึ้น สังเกตจากการฟังเสียงนะคะ ขอปรับปิดข้างหนึ่งไปก่อนนะคะ จะได้ฟังเสียงได้อย่างชัดเจน 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ดูด 1 ครั้งค่ะ ยาวๆ นี่เลยค่ะ ก็ได้เรียกว่าเป็นโหมด 2 in 1 ที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ ต่อมาโหมดที่ 4 ค่ะ เรียกว่า Double Frequency Mode ปรับได้ถึง 7 ระดับ ช่วยรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้ามากขึ้นนะคะ ป้องกันการเกิดเต้านมอักเสบโหมดสุดท้ายค่ะ โหมดน้องใหม่ที่ถูกใจใครหลายๆคนเรียกว่า Spin Mode ค่ะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำนมให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ปรับการทำงานได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ 1 2 3 นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ทำงานด้วยแรงกระตุ้นนะคะ ดูดต่ำแต่ว่าดูดถี่อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดการผลิตน้ำนม และช่วยให้การไหลเวียนของน้ำนมได้ดียิ่งขึ้นค่ะโหมดที่ 1 นี้นะคะ เราก็มีทั้งหมด 7 ระดับค่ะ แต่ทุกๆโหมดนะคะ เวลาเราจะปิดเครื่อง ให้เราเอาไว้ที่ระดับ 1 นะคะ ทุกอันเลย เวลาเราปรับโหมดดูดจะได้ไม่รุนแรงเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวหัวนมเราจะแตกง่ายนะคะแล้วก็ถ้าจะสลับมาอีกฝั่งหนึ่งปิดฝั่งนี้นะคะ ก็จะสลับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Spin Mode ค่ะ อันนี้เราก็กลับมาเหมือนกันนะคะ สองข้างดูดพร้อมกัน แต่การทำงานไม่เหมือนกัน สังเกตได้จากทางด้านฝั่งนี้นะคะ จะเป็นแบบ Spin Mode ฝั่งนี้ช่วยระบายน้ำนม เผื่อน้ำนมสองข้างเราคัดตึงไม่เท่ากัน หรือว่าลูกกำลังดูดอีกข้างอยู่ก็ตามก็จะเป็นการทำงานที่ง่ายมากขึ้น มีแรงดูดได้ถึง 450 มิลลิเมตรประหลอดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องรุ่นนี้ใช้นวัตกรรม Micro Air Pump ค่ะ พูดง่ายๆคือดูดแรงแต่นุ่ม อัปเกรดถึง 5 โหมดอัจฉริยะอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะคะ ปั๊มได้สูงสุดถึง 16 รอบปั๊มเลยค่ะ ก็คือรอบละ 30 นาที แต่ถ้าใช้การทำงาน 2 มอเตอร์คู่กันแบบนี้นะคะ ก็ได้สูงสุดถึง 8 รอบปั๊ม และก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือว่าเวลาชาร์จนะคะ เราไม่ควรชาร์จไปปั๊มไป เพราะจะทำให้เครื่องเสื่อมคุณภาพนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวเครื่องปั๊มนม Attitude Mom Galaxy 2 นะคะ ที่น้ำผึ้งได้ทำการรีวิวไปทั้งหมดนี้ ถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ ชอบหรือว่าสนใจหรือว่าอุ๊ยอยากได้จัง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ Attitude Mom นะคะ เดี๋ยวน้ำผึ้งจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะหรือว่าใน Facebook นะคะก็มีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่น้ำผึ้งประทับใจ Attitude Mom ก็คือว่าบริการหลังการขายค่ะ บริการหลังการขายของเขาจะมีแอดมินคอยตอบข้อมูลคอยตอบคำถามนะคะ เวลาเราใช้เครื่องปั๊มนมแล้วมีปัญหาตอบตั้งแต่ 7:30 นถึงเที่ยงคืนไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็มีบริการซ่อมบริการเคลมให้ด้วยเช่นกัน และอีกอย่างคือถ้าสมมติว่าอุปกรณ์ส่วนไหนของเราชำรุดหรือว่าเสียหายก็สามารถซื้ออะไหล่ได้เพิ่มเติมตามที่เราต้องการเลย ก็หาซื้อง่ายนะคะ ก็แบรนด์คนไทยนะคะ แต่มาตรฐานได้ถึงระดับโลกเลยสำหรับวันนี้นะคะน้ำผึ้งขอจบการรีวิวเครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Galaxy 2 ไว้เท่านี้นะคะ หากท่านใดดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้รีวิวคลิปไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ